อ้าวพี่น้องสวัสดียามเช้าครับ อ้าวเช้านี้พามาดู วิธีโบราณโบราณพี่น้อง หายางไม้
មានឆនទេឆនទូ
นี่ครับ
ចាំងតិច
ทางนี้เห็นเลย
เบิด
แต่ก่อนมันใหญ่กว่านี้ครับอันนี้มันเริ่มแคบลงแล้ว
មក អត់ពួយ បាន ไว้มองเงิน
សាច់រស់សាច់
อันนี้ตั้งแต่ผมเด็กๆพี่น้องอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ มันใหญ่กว่านี้ตอนนี้มันเริ่มจะปิดคืนแล้ว
ปิดแล้ว
ไปดังที่อ้อยเต็มเลย
โอ้ย
អុច
แต่ก่อนจะเผาครับให้ยางมันออก
ទុកមើល
ปอนกี่ตรง กลุ
ទេទឹកនៅ ទឹកលើទៅណាបើយកឆននេះ
นี่ครับ ผสมกับ
นี่
เศษไม้
មានឆន
อันนี้มันก็ติ๊กเชิดตัวนี้
ดู
นี่ปุ๊
เศษไม้ผุๆครับเอาไปทำหัวเชื้อ
ปุ๊พวกดำ กลวกที่อยู่แล้วกลวกนั่น
ไว้จุดไฟพี่น้อง
អូវាយូរ ចេញបានអ៊ំទឹកមានណាទឹកលើទៅណា
นี่ครับ เอาออกไม่ได้ครับ
មើលនេះមើលនេះ ឃើញទេ
មាន ទឹកភ្លៀង
ดูครับยางครับ
ទ
ទឹកភ្លៀងវា ត្រាទឹកភ្លៀងវាត្រា
េ
เดี๋ยวเพลงโจรมาได้นี่
លីងចូលណាបានអានេះយូយូនេះលោកបនអុចក្នុងនេះនៅ
វាផៅមកលេ
นี่ครับ
មកជោគខាង
នេះនេះឃើញស្អិត
ปื๊ด
នេះសពមក ឆេះត្រីនេះ
មើល
មកឆេះក្រមយកនេះយកដីនេះយកដីបូកនេះ
วางแผนครับ
បើ ឆេះទៅទាំងអស់មើលនេះលួតយ៉ា
នេះ
នេះចេញឆ្នាំណានេះ
នេះចេញលើស្អិតទឺតនេះ
อย่างเยอะพี่น้อง
เยอะ เยอะแล้ว
แขม บ้านมาที่อ้อยบ้านอยู่ล่านี่
ง่าย
ถ้าได้ใส่ได้เยอะหน่อยก็เป็นหัวจุดหัวเชื้อไฟครับ
ยี่จะไปเลี้ยงโอ๊ยเทศบาลนี่
บอกแค่นี้ก็ติดแล้วพี่น้อง จะ ทำให้ติดนานพี่น้องมันเป็นยางมันเป็นมัน
ก็ยังมีสิ้น เชพุทบตุตุมาแล้วครีม กรวบเวียดเฮย
นี่
สันนี่
เอ้า
มาเป็นก้อนใหญ่เลย
นี่ อันนี้ស្អិតនេះ
ครับ
បើមានឆនមាន
ตุเล่ไตร
วิธีโบราณโบราณพี่น้องนี่ครับ
เล่ไตรไตรเล่
หาพื้นที่ก็ไม่มีแล้วครับแถวบ้านยังพอมีอยู่นี่
โบ โบไว้
เอายางไม้ครับมาทำหัวเชื้อจุดไฟ
ร้องนั่นตะเคิน
ลุกหาแต่เช้านี้ครับ
អានោះ អានោះអានោះធំ
บุคคลในตำนาน
นี่ใจ
ตาตรี ตาตรีไม่ได้จับปลาให้ดูเลยเดี๋ยวนี้
นี่ปลา
จุดหน้าบ้านก็จะมีอยู่สองต้นครับต้นใหญ่ นี่ครับเดิมมวยดำตราด ต้นตราด
เยี่ยง
អត់ចេញសប្ងៃទេ
ใบไงลองลอง
ทางนู้นก็มีขนมเมียได้มันเธอได้
ไปไง เนาะ มันนี่ได้จอง
อ๋อฝั่งนู้นไม่ได้ทำครับ
เขา ไกล
อันนี้แต่ไอรูเนี้ยแต่ผมเด็กๆแล้วพี่น้องต้นเนี้ยโอ้โห
อันนี้ก็
ต้นนี้น่าจะเกิน 50 ปีแล้วมั้งครับ
โอ้ย
50 60ฮะถึง100ไหม ก็ผม
ด้วยเนาะ
40 41 41วันนี้พอดีครับโอ้ ตั้ง41มาต้นนี้ก็ใหญ่ โอ้ใหญ่อยู่ครับ
เกิด
อาจจะถึง 100แล้วมั้งครับ
มุ เคยนุกเป็นไงเฮ้ย
70-80คือเอ้า50ขึ้นแน่นอน แต่ไม่รู้เท่าไหร่ครับไม่รู้ข้อมูลที่ชัดเจน เพราะเท่าที่ผมจำความได้เนี่ย ก็เกือบเท่านี้แล้วครับ นี่อยู่หน้าบ้านหน้าสวนนี่แหละพี่น้องเป็นวิถีชีวิตบ้านเราครับ เรื่อง เก่าๆดั้งเดิมนะยังมีอยู่นะครับผม